นักเรียนใช้เวลาว่างหลังเลิกเรียน ขายนมเปรี้ยวบริเวณสี่แยกไฟแดงคำน้ำแซบและบริเวณสี่แยกไฟแดงหนองตาโผ่นอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ที่บริเวณสี่แยกคำน้ำแซบอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีในช่วงเย็นหลังเลิกเรียนจะมีนักเรียนที่ต้องการหารายได้พิเศษระหว่างเรียนชวนกันนำนมเปรี้ยวมาเดินจำหน่ายให้กับผู้ที่สัญจรไปมาบนถนนระหว่างที่รถจอดติดไฟแดงในราคาแพ็คละหนึ่งร้อยบาท จากการสอบถามเด็กนักเรียนดังกล่าวทราบว่าทุกวันหลังเลิกเรียนตนเองและเพื่อนๆประมาณสิบหกคนจะชวนกันนำนมเปรี้ยวมาวางจำหน่ายเพื่อเป็นการหารายได้พิเศษโดยใช้เวลาว่างหลังเลิกเรียนวันละ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงหรือตั้งแต่เวลาประมาณหลัง สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไปเดินจำหน่ายนมเปรี้ยวตามสี่แยกไฟแดงซึ่งจะจำหน่ายสองจุดคือบริเวณสี่แยกไฟแดงหนองตาโพนและบริเวณสี่แยกไฟแดงคำน้ำแซบอำเภอวารินชำราบโดยจะทำให้มีรายได้วันละตั้งแต่หนึ่งร้อยบาทขึ้นไปถือเป็นการหารายได้พิเศษระหว่างเรียน